Lately I've been, I've been losing sleep. Dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนคัทตีรงวันนี้ผมยามาเรื่องด้วยหัวใจอยากสิทธิ์ถึงค,ค,ร,ค,ร,งครูนะครับครูที่ผมแชเลมาเรื่องคือครูนิชัยสาลีนะครับครูเป็นครูที่สอนวิชาการอาชีพและวิชาคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อก่อนผมผมเล่นคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ตอนนี้ครูได้สอนให้ผมเล่นเป็นเลยนะครับครูถือเป็นคนที่สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเช่นทำงานไม่เป็นก็ไป ก็สามารถไปถามท่านได้นะครับถ้ามีปัญหาท่านท่านก็สามารถแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ Vine. Swing my heart across the line, in my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find old. But I'm not that old, young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold, I'm just doing what we're told.